สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ วันนี้ผมจะพามากินข้าวที่ร้านเจริญยิ่งนะครับ ซอยตรอกหมูนะครับ ถนนกว่างนะครับ ร้านนี้เขาก็มีขนมจีบข้าวมันไก่ข้าวหมูแดง หมูกรอบบะหมี่เกี๊ยวนะครับ ผมสั่งขนมจีบ ชิมนะครับเขาบอกว่าร้านเนี้ยบะหมี่ยืนหนึ่งครับ
อื้อหือ กว่าจะกินได้
อืม
พูดพูดก่อนนะเนาะ
ครับขนมจีบอร่อยครับ
ลองกินน้ำพริกดู
ร้านเจริญยิ่ง ใครที่มากินข้าวต่อหมูก็สามารถจอดรถได้ที่ตรงแฟมิลี่เก่า และก็ด้านหลังมีลานจอดรถ นะครับ
อื้อหือดูหน้าเลยนะ ถ้ามากับพ่อเขาสองคืน ไม่ต้องคิดเลยใช่ไหม
ขนมจีบอร่อยนะครับ ยืนหนึ่ง
อืมได้เอาอีก เอาอีกลูกนะ
นี่ครับ ขนมจีบเขาอร่อยนะครับทุกท่านครับ ยืนหนึ่ง ร้านเจริญยิ่งนะครับ บะหมี่ร้านนี้เขาบอกว่าเปิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด หรือ สิบหก ไม่รู้ครับ
สองห้าหนึ่งสี่
เปิดปีสองเปิดเมื่อปี สองห้าหนึ่งสี่ นะครับ เป็นร้านเจริญยิ่งสาขา original บะหมี่
ไหนบ้าง
นะครับ ร้านเปิดเจ็ดโมงเช้าถึง ปิดบ่ายสองโมงครึ่งครับ
เอาอีกไหม
เจริญยิ่ง original มาแล้วนะครับกับข้าวมันไก่หมูกรอบ เขาบอกว่าบะหมี่ร้านนี้ชามเดียวไม่พอครับ แนะนำให้สั่งบะหมี่แห้งนะครับ นี่ครับข้าวมันไก่ก็อร่อยนะครับ นี่ครับชิมนะครับ
เอาน้ำซุปไหม
น้ำจิ้มครับ ข้าวมันไก่ครับข้าวนุ่ม ไก่นุ่มไม่คาวครับหมูกรอบกรอบดีครับ กินได้เลยครับ
เอาเก็บไว้เอาลง
หมูกรอบที่เนี่ย ไม่คาวกรอบ ไก่นุ่มข้าวนุ่มดีครับ ข้าวมันไก่ใช้ได้นะครับ ร้านเนี้ยบะหมี่ยืนหนึ่ง
จริงๆจะสั่งบะหมี่ก็สั่งนะ ไม่บอกแม่หรอก
ข้าวมันไก่ที่เนี่ย
ไม่ต้องด่วนนะแทนกินไปเรื่อยๆครับ
หอมนะ ร้านเจริญยิ่ง original มาที่นี่เลย เจริญยิ่งตรงแฟมิลี่เก่า ด้านหน้าก็เป็นร้านข้าวแกง หมูกรอบหวานยืนหนึ่ง นี่ครับด้านหลังก็เป็นที่เขาทำบะหมี่ บะหมี่เส้นที่เนี่ยเขาทำเองนะครับ เขาบอกว่าบะหมี่เขาเส้นทำเองนะครับ พลาดไม่ได้ บะหมี่ นี่ครับวันนี้จะพามากิน บะหมี่นะครับบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะครับใส่
พูดคนเดียว
พริก นะครับ ไลฟ์สดครับ นี่ครับ น้ำตาล โอ้น้ำตาลให้เป็นขวดที่เลยนะ ใส่น้ำตาลเยอะไม่ได้ บอกว่า นี่ครับพริกดอง
อ้าวไอ้นนท์มา
นี่ครับบะหมี่น้ำราดหมูแดงไปขอได้นะครับแต่เขาเขาให้เขาให้ลูกค้าไปราดเอาเอง
คุณเอารถอะไรมา ด้วย พูดคนเดียว
อืม ไลฟ์สดครับ น้ำราดขอได้ต้องไปราด
อืม
สั่งข้าวจานเดียวไว้นะ กินอะไรที่นู่นอ่ะ
แล้วแต่คุณ
บอกว่าดูก็ต้องกินหมูนู่น
เดี๋ยวไปรอ คนเยอะ
บะหมี่ยืนหนึ่งครับ บะหมี่เกี๊ยวยืนหนึ่ง เขาเขาทำเส้นเขาลวกเองนะ เขาก็ฝีมืออาชีพไปนะเนี่ย
ไม่เป็นอ่ะ
นี่ครับ เจริญยิ่ง original เกี๊ยวอร่อยบะหมี่อร่อย ข้าวมันไก่ก็ใช้ได้ น้ำราดหมูแดงขอเขาได้ ต้องต้องให้ต้องราดเอาเองนะ